ไม่เอา ดู อย่างนี้ถูก แล้วก็ฝึกฝนเพิ่มเอาเอง มองบอลตลอดเวลา มองเป้าหมายแล้ว มองบอลแล้ว อยากให้โดนตรงไหน อยากให้โดนกลางลูก ใต้ลูกนิดหน่อย โดนตรงไหนของเท้า นี่ตรงนี้ของเท้า โฟกัสมัน สมาธิ โฟกัส แค่นี้ แล้วก็ฝึกเอา มันก็จะแม่นยำขึ้น แต่เมื่อเก่งแล้วนะ เก่งแล้วไม่ต้องมองก็ได้ ซึ่งยากมาก ถ้าเราไม่มองจะให้มันโดนเป้า โดนจุดที่เราอยากให้โดนจริงๆ มันยากมาก จนต้องทำจนเก่งมากๆจริงๆ ถึงจะไม่ต้องมองบอล แล้วดูมองบอลดูทิศทางน้ำหนัก มันจะสวยงามกว่าครับ แม่นยำกว่า น้ำหนักดีกว่า ซึ่งก็ต้องฝึกฝนเพิ่มกันเอาครับวันนี้ ขอบคุณครับ